อืมสู้ นก เป็ดน้ำพี่น้อง โอ้ เป็ดน้ำสองโตเฮ็ดจังไดสิจับได้ อุ้ยคืองาม
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกคนที่ได้เขามาติดตามคุณแม่เมื่อนี้คุณแม่ก็จะได้เข้าสวนเดิมๆจะพาเข้าสวนคือเก่าละค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้ไปตลาดก่อนจะเข้าสวนมาเบิ่งกิจกรรมมื้อนี้เป็นหยังคุณแม่จัง บ่ได้เข้าสวนตั้งแต่ตอนเช้ากิจกรรมมื้อนี้ค่ะพี่น้องค่ะอ่ะมาเบิ่งนำกันก็คือว่าว่าอัน มื้อนี้เป็นมื้อเฮ็ดบุญเนาะพี่น้องค่ะบุญ อันตามความเชื่อของสามีตามความเชื่อของบรรพบุรุษเพิ่นมาเนาะพี่น้องค่ะก็คือมื้อวานก่อนน่ะไปห่อขนมมาพี่น้องห่ออันเกินว่าบ้าจางนะพี่น้องไหวทำบุญเฮ็ดขนมบ้าจางกับสิพามาเบิ่งพี่น้องอ่ะมันเฮ็ดบุญวิธีใดเด็กแนวใดลักษณะเนาะพี่น้องเนาะตามความเชื่อของคนจีนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะไปไปนำกันได้ทีอ่ะอันนี้ก็เป็น เจ้าที่ ที่ปกปักรักษาบ้านเฮือนบ้านเฮือนซ่านบ้านซองที่เฮาอยู่นะพี่น้องคะอันนี้คุณแม่ก็บ่ได้มีหยังมากมายที่ต้องมาไหวเพราะว่าก็มีแค่สมเนาะสมกับน้ำซ่าพี่น้องคะอันนี้จะเป็นน้ำซ่าเนาะพี่น้องถ้วยน้ำซ่า เนาะแล้วก็อันนี้เป็นสมเป็นผลไม้สามหน่วยพี่น้องไอ้ตัวห่ออยู่ข้างในเนี่ยก็จะเป็นข้าวเหนียวห่อพวก เครื่องหลายๆอย่างพี่น้องสิบกว่าอย่างอยู่ในห่อข้าวเหนียวเนี่ยเนาะพี่น้องก็จะมีหมูมีไข่เค็มมี โอ้ยหลายอย่างพี่น้องหลายอย่างเนาะเพราะว่าอย่างละหน่อยๆเนาะก็มีกุนเชียงมั่งแล้วก็มีโอ้ยหลายอย่างพี่น้องแล้วแต่ว่าเฮาสิเอาหยังมาใส่อันนี้มีหมักเกาลักน้ำเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ขนมบะจ่างเนาะเออกับคุณแม่ก็ ให้เบิ่งค่ะให้เบิ่งพ่อพ่อพ่อประมาณเนาะพี่น้อง ไหวเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังมากคุณแม่ก็จะไหวประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะก็จะเป็นหมู หมูอ่าอันนี้ก็จะถ้วยน้ำชาพี่น้องค่ะมีถ้วยน้ำชาสามสามถ้วยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีมีเหล่าเหล่าอ่าอันนี้บ่ให้เห็นเด้อพี่น้องอันนี้ก็จะมีเป็กนึงเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีถ้วยน้ำชามีเป็ก แล้วก็มีหมูนะพี่น้องค่ะมีไก่ตัวนึงแล้วก็มีมีพี่น้องค่ะแล้วก็อันนี้เป็นขนมบะจ่างพี่น้องก็มีส้มนี่นี่ ก็มีแค่นี้แหละในการเซ่นไหว้ บรรพบุรุษในความเชื่อของสามีในความเชื่อของอัน ของคนจีน ที่เพิ่นเชื่อแล้ว เฮ็ดตามกันมาเนาะพี่น้อง ในการเฮ็ดบุญเนี่ยนะพี่น้องค่ะอันนี้มื้อนี้ก็ถือว่ามื้อนี้คุณแม่ก็ได้มาทำหน้าที่เป็นลูกสะใภ้ที่ได้มา อัน เซ่นไหว้ในลักษณะที่ว่าเฮ็ดจังซี่คุณแม่ก็ดั้งเดิมเนาะคุณแม่ก็บ่ได้มาเฮ็ดบ่เคยมี อันเฮาไปเฮ็ดบุญก็จะไปวัดเนาะพี่น้องแต่ว่าด้วยความเชื่อที่ว่ามาเป็นลูกสะใภ้แล้วเพิ่นก็ สอนสอนก็เฮ็ดตามกันมาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคุณแม่ก็ไปวัดอยู่เด้บ่ได้ว่าบ่ไปก็ไปแต่ช่วงนี้มันติด มันมันปิดเรื่องโควิดกิจกรรมทางวัดมันบ่มีพี่น้องคะอืมคุณแม่ก็ได้สวดมนต์อยู่บ้านบ่ได้ไปวัดเนาะอืม แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อเฮ็ดบุญ ไหวขนมบะจ่างที่นี่คุณแม่ก็จะเปิดขนมบะจ่างให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเปิดอ่ะเพราะว่าไหวแล้วแล้วขอเพิ่นแล้วว่างั้นขอว่าจะอัน เก็บมาให้ลูกให้หลานกินแล้วพี่น้องคะคุณแม่ก็เลยจะเปิดอ่ะเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในจานนี่เด้ อ่ะเดี๋ยวตั้งกล้องดีๆก่อนพี่น้องค่ะ บอกให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปกินนำกันนะพี่น้องเพราะว่านี่มันเป็นของเป็นสิริมงคลเด้อพี่น้องค่ะ นี่พี่น้องค่ะ นี่ อ่ะนี่ ขอเพิ่นแล้ววางหันขอปูแล้ว อ่ะไปไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ ไปกินนำกันเด้อพี่น้องอ่ะไหว ไหวแล้วเลยพี่น้องค่ะ ไหวขนมบะจ่างแล้วคุณแม่ก็จะพาพี่พาน้องกินแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่ามันเป็น สิ่งที่เป็นมงคลนะพี่น้องของที่เฮาเซ่นไหว้เอามากินในในความเชื่อได้พี่น้องแต่บ่บ่แม่นว่าอันทุกคนกินเราจะเป็นจังซี่มันอยู่ในความเชื่อเนาะมันมีดุลพินิจในความเชื่อเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะอ่ะมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง กินแล้วอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงที่สำคัญกินแล้วอิ่มพี่น้องที่สำคัญแล้วก็กินได้อิ่ม รู้สึกว่าหมู เพื่อว่าจะมีโชคมีลาภมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะเอามากินนำกันมื้อนี้เป็นมื้อไหวขนมบะจ่างตามความเชื่อแล้วก็จะได้กินให้มันอิ่มพี่น้องค่ะกินอิ่มแล้วคุณแม่ก็จะเข้าสวน อันนี้หลักๆเด้อพี่น้องจะกินในเบิ้งนะอันปอกแล้ว ไหวแล้วสิเอามากินบัดนี้นี่พี่น้องค่ะ อืม อืมแซ่บ นี่แหละพี่น้องมันมีหลายอย่างเอาไง อืมมีเกาลักมีเห็ดหอมมี กุ้ง มีไข่เค็ม อืม มีหมู มีอัน มิดอีหยังล่ะคุณแม่ก็จำบ่ได้โอ้ยมีหลายอย่างพี่น้องค่ะ ว่าให้ฟังมีหลายอย่างแล้วแต่ว่าผู้ใดสิเอาหยังมาใส่ มีกุนเชียงด้วยแต่ว่าการที่เฮ็ดอันนี้มันอยู่ในไอ้ตัวห่อนี่แหละพี่น้องห่อนี่บางคนก็ห่อบ่เป็นแล้วคุณแม่ห่อเป็นเด้อืมอืมห่อเป็นเฮ็ดแล้วเอามาสู่พี่สู่น้องกินนี่อ่ะมากินนำกันบัดนะ อืม แซ่บ อืม ข้าวเหนียวอิ่ม อืมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง อืม อืม
เออ มาแต่ไสน้อ โอ้ย ไปบ้างก็ พี่น้องเป็ดน้ำพี่น้อง มาแต่ไสบุญนี่ มาอยู่ในสระคุณแม่นี่ โอ้บ่เคยเห็นเด้พี่น้องค่ะ เพิ่งเห็นมือนี่มันคือมือดีแท้มือนี่ โอ้คุณน่ะ เออ โอ้ ลงมาแต่ไสละสองตัว งงคือกันเด้พี่น้อง นั่นนั่นนั่นเล่นน้ำอยู่นั่น อืม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ นี่พี่น้องพี่ คุณแม่มา สวนมาย่างซื่อๆนี่ล่ะ ย่างเลาะเลาะเบิ่ง ก็ไอ้มาเห็นสองตัวน่ะมาแต่ไสละนั่น โอ้ นั่น สองตัวเล่นน้ำอยู่พี่น้องค่ะ โอ้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เออ เอาเบิ่งไปเบิ่งติล่ะเฮ็ดหยังต่อเจ้า โอ้ สองตัว คู่กันพี่น้อง อืม โอ้มาแต่ใส่น้องบัดนี้ ใหญ่เติบอยู่ได้พี่น้องค่ะ อ่ะอยู่นี่ละ พ่อละอาจจะกลับก่อนเด้อ อย่าไปใส่เด้อยู่นี่แหละขันมาแล้วก็ดีกินปลาอยู่นี่ปลาหลายอยู่ ไปพี่น้องคะ อ่ะอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องคะ ให้เบิ่งธรรมชาติไปบ่มีหยังดอกล่ะค่ะพี่น้องคะ คุณแม่ก็บ่เคยเห็นมาพ้อมื้อนี้มื้อแรกคือกัน เป็ดสองตัวน่ะ อืม อืม